วันนี้เราได้ หนังเราจะได้เข้าฉายเข้าโรงแล้วยังไงบ้าง
อ๋อวันนี้ น้องใหม่ตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้นค่ะ
วันนี้เข้าฉายวันแรก
ใช่ค่ะเป็น
ก็เป็นไงฮะ
เรื่องแรกด้วยตื่นเต้นมาก
ใช่ สำหรับโอ้ก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกับ GTH ด้วยครับแล้วก็กับน้องใหม่ด้วยกับพี่ทำงานกับพี่โต้งด้วยอะไรเงี้ยครับ
คาดหวังอะไรยังไงไหมกับเรื่องนี้
คาดหวังอะไรยังไงอะฮะก็ผมเชื่อว่าคนดูต้องสนุกครับแล้วก็นอกจากสนุกแล้วก็ต้องซึ้งด้วยฮะครับผม
หลายคนเห็น teaser แล้วดูจะเป็นหนังตลกซะมากกว่า
ใช่ฮะก็คือจริงๆแล้วเป็นหนัง comedy นี่แหละครับผมแล้วก็มีคือเรื่องของความรักของแม่นาคกับพี่มากก็ยังมีอยู่ครับ
ตอนถ่ายนี่สาหัสสากรรจ์ขนาดไหนคะน้องใหม่
โหถือว่าแบบเป็นหนังที่ เรื่องที่แบบหนักที่สุดของใหม่อะค่ะเราถ่ายกันทุกคิวเลยยันเช้าอย่างเงี้ยแล้วคือแบบเหมือนทุกคนต้องนอนแต่เราต้องตื่นมาถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงนั้นเวลากลับตาลปัตรเลย
กลับมาค่ะแบบว่า แย่อยู่เหมือนกันอยู่ช่วงหนึ่งที่เราต้องปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวใหม่คาดหวังอะไรกับหนังเรื่อง
ก็ไม่คาดหวังให้แบบ คนดูออกมาแล้วชอบหนังของเราอะไรเงี้ยค่ะอยากให้ทุกคนมีเสียงหัวเราะนะมีรอยยิ้มออกมาจากโรงรอดูอยู่วันนี้
หวัง100 ล้านไหมคะ
ไม่กล้าหวังแต่ถ้าได้ก็ดี
ถ้าได้ก็ดีฮะแต่ว่าก็ยังไงก็อยากให้คนดูชอบก็พอฮะแล้วก็บอกต่อกันอะไรเงี้ยครับไปดูกันเยอะ
ไปบนบานศาลกล่าวอะไรไหมขอให้ได้100 ล้าน
ยังไม่ได้บนเลยค่ะ
ขอแม่นาค
ใช่เราก็ไปไหว้อยู่แล้ว
ๆใช่ฮะ
มีเจออาถรรพ์อะไรไหมครับ
อ่ะวัน
เจอนี่
หันหรอไม่นะคะ ก็นอกจากรูปเราก็ยังไม่เห็นมีอะไรนะ
นี้ทั้งคู่มายืนคู่กันแล้วก็พูดถึงความสัมพันธ์นิดนึงฟันธงนิดนึงค่ะ
ก็ความสัมพันธ์ก็ตามเดิมครับอย่างที่ยืนยันครับว่าเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมครับผม
คนยังงงจับต้องอยู่
วันนี้
น้องใหม่แล้วคะ
เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิม
เป็นพี่น้องเพื่อที่จะพัฒนาหรือว่าแค่พี่น้องเท่านั้น
คือเรื่องพัฒนามันยังมันเรื่องของอนาคตนะครับแต่ตอนนี้ก็เป็นพี่น้องอย่างที่บอกครับผม
แต่ว่ายังบอกว่ายังคุยกันเหมือนเดิมก็ยังคุยกันเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ก็มีบ้างแต่ว่าน้อยครับเพราะว่าน้องก็ยุ่งด้วยก็ทำงานด้วยอะไรเงี้ยครับ
เหมือนก่อนหน้านี้แบบทุกคนแบบต่างคนต่างไม่ได้แบบพูดกันแบบนี้แบบก็แบบมีตีข่าวต่างๆว่าสนิทกันมากคืออะไรอย่าง
ค่ะ
อ๋อก็ส่วนใหญ่จะเป็นแค่ข่าวมากกว่าครับก็ให้สัมภาษณ์
นี้
เหมือนทุกที่ก็เหมือนกันนะครับผม
ตอน
ใหม่อะคะใหม่
คุยกันบ่อยขนาดไหนอะคะ
ก็ช่วงหลังก็ไม่ค่อยได้คุยด้วยน้องก็ทำงานด้วยอะไรเงี้ยฮะ
แต่เหมือนมีคนวงในที่รู้จักเราทั้งคู่ก็บอกว่าคบกันแล้วจริงไหมคะ
ก็ อ๋อไม่จริงครับ
ใหม่ว่ายังไงคะใหม่
ไม่จริงค่ะยังไม่ได้คบมา
เหมือนมีคนคิดว่าใหม่กลัวว่าจะโดนข้อหามือที่สามหรือเปล่าอะไรแบบนี้
อ๋อข้อหานี้ใหม่กลัวอยู่แล้วค่ะเพราะว่าไม่ชอบไม่อยากให้แบบว่าทุกคนมาว่า
มันเลยเป็นกำแพงหรือเปล่า
หมายว่า มันไม่ใช่กำแพงค่ะแต่มันเป็นวิธีหนึ่งที่เราควรจะคิดว่าเป็นบ่อยแล้วก็ควรจะดูแลตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นบ่อยๆข่าวแบบนี้ก็ไม่ค่อยดีค่ะ
แล้วมันก็ไม่ใช่ด้วยฮะมันก็เป็นแค่ข่าวครับผมแล้ว ก็อยากบอกตรงนี้เลยว่าไม่ใช่อะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่ามัน น้องจะทำให้น้องเสียด้วยเพราะว่าข่าวมันก็ไม่จริงด้วยอะไรเงี้ยครับก็อยากบอกไว้ตรงนี้ว่ามันไม่ใช่ครับ
ใหม่คะจริงๆแล้วเราเปิดโอกาสให้พี่โอไหมคะที่จะคุยกันมากกว่าพี่ชายอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ยังเหมือนเดิมนะคะอย่างที่ใหม่บอกอะค่ะก็เป็นพี่น้องกัน
เป็นตรงสเปคกันไหมคะแต่ทั้งสองคน
คือไม่ครับเราก็เป็นพี่น้องร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยครับเราไม่ได้ยังไม่ได้แบบว่าพัฒนาไปถึงขั้นไหนเลยครับก็มันมีแต่ข่าวครับที่ออกมาอะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่ามันบางทีมันทำให้น้องเป็นฝ่ายหญิงด้วยอะไรเงี้ยมันก็ดูไม่ดีอะไรเงี้ยครับก็ไม่อยากให้ทุกคนมองแบบนั้นนะครับมันไม่ใช่ครับ
แต่ว่า
เองยังปิดใจอยู่ด้วยหรือเปล่า
เราก็ คือมันก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับเราก็แบบว่ามันก็ต้องใช้เวลาครับผม
แต่ว่าตกลงเพื่อนหรือว่าพี่น้องกันได้คะเพราะสถานะมันต่างกันนะ
พี่น้องให้ยืนยันครับ ครับผม
ใหม่มากที่สุดตอนนี้คนก็เลยฟันธงว่าเราดูใจกัน
ก็เขาก็อย่างเงี้ยแหละเขาก็ฟันธงไปหมดนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ครับพี่
จริงๆเราคุยกับใหม่มากที่สุดตอนนี้
ก็
มีคุยกับคนอื่นบ้างไหมครับ
ก็ ผม ก็คุยกับน้องเนี่ยแหละครับแต่ว่าก็เราก็ยังไม่ได้พัฒนาไปถึงไหนอย่างที่เขาบอกฮะ
แต่ก่อนหน้าที่จะมาวันนี้ก็มีแบบเหมือนคนที่เคยเรารู้จักทั้งคู่เนี่ยออกไปแบบ confirm ว่าคบกันอยู่นะจากอีกคนนึงอย่างกุ๊กกิ๊กเขาบอกอะไรอย่างเงี้ยมีคนบอก
อ๋อก็คงไม่ใช่ครับไม่ใช่ความจริงครับ
แต่ว่าตอนนี้โอ้ดูใหม่อยู่คนเดียวคุยกับใหม่อยู่คนเดียว
ก็คุยกันเป็นพี่น้องอะครับก็คุยปกติครับคนเราก็คุยกันได้ก็ร่วมงานกันก็ต้องมีคุยกันอยู่แล้วครับผมว่าไม่คุยอะแปลกฮะผมว่าคุยเนี่ยเรื่องปกติแล้ว
แล้วสนิทกันที่สุด
ก็เราก็คุยกันได้ครับคุยกันได้
สนิทกันที่สุดเลยเปล่ากับใหม่
ก็ไม่ได้สนิทที่สุดนะฮะครับผม
แต่เหมือนอย่างครั้งก่อนที่โอบอกว่าก็สนิทกับน้องใหม่ที่สุดแต่
ครั้งไหนฮะ ก็ผมแค่บอกว่าคุยกับน้องเขาเฉยๆครับ
แต่เหมือนใหม่บอกว่าทำไมพี่โอพูดอย่างนั้นล่ะอะไรก็เลย ไม่ตกใจ
ครับก็ยืนยันนะมันไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรใช่
คิดว่าโอกาสพัฒนาจะมีไหมคะ
อะไรนะครับ
โอกาสพัฒนาจะมี
ก็เป็นเรื่องของเวลาครับอนาคตครับ
ตอบอย่างนี้มีแน่นอนใช่ไหมคะ
ก็ต้องรอดูไปครับพี่ตอนนี้ยังก็ตอบได้แค่นี้ฮะตอนนี้ฮะ
เราได้เตรียมกันก่อนปรึกษาก่อนไหมคะว่าเราจะให้ขาดทำนองไหนกัน
อ๋อไม่มีครับก็เราก็ให้ปกติครับมันไม่มีอะไรต้องปิดบังมันไม่ใช่เรื่องที่อะไรแล้วมันก็ไม่ใช่น้องไม่ใช่มือที่สามเลยผมยืนยันฮะครับ
ปกติเวลาในการศึกษาดูใจของโอ้นานไหมครับ
มันก็ตอบยากครับพี่คำถามนี้ก็ผมว่ามันก็ใช้เวลานานเหมือนกันครับ
ของใหม่ละครับ
ดูใครๆไว้กี่คนหรือว่ามีแค่ คนเดียว
ไม่ค่ะยังไม่ได้ดูใครเป็นพิเศษเลยค่ะทำงานละครเพิ่งปิดไปเองค่ะถ่าย7 วันเลย
โอ้นี่สนิทสุดไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้คุยกับใครเลยค่ะ
ถือว่าเข้าตาไหมคะพี่โอ
ไม่ใช่ เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมค่ะ
พี่โอจีบมาไฟเขียวไหมคะ
ยังไม่คิดถึงตรงนั้นนะคะ
เหมือนตอนนี้มันมีกระแสเชียร์ให้เราทั้งคู่คบกันแบบจีบอะไรเงี้ยเราคิดว่าเราจะหวั่นไหวกันบ้างไหมคะ
อาจจะไปรวมถึงคู่จิ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ผมว่า ถ้าเขาคิดเป็นคู่จิ้นใช่ไหมฮะไปดูหนังเลยฮะ เราก็ต้องดูเป็นพี่มากกับแม่นาคครับตอนนี้ครับก็ไปซื้อตั๋วแล้วไปดูพี่มากดีกว่าครับตอนนี้ฮะ
วันที่อะไรคะ
วันที่ 28 ครับ มีนาครับผมไปดูได้แล้วฮะ
แสดงว่าวันนี้เราจะตอบเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเราทั้งคู่เป็นครั้งสุดท้ายใช่ไหมจะไม่มีใครถามเรื่องนี้อีกแล้วใช่ไหม
ก็มันก็มีอยู่แค่นี้ครับก็ต้องตอบแค่นี้พี่มันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะไม่ได้มีอะไรลึกซึ้งอะไรขนาดนั้นครับผม
พี่ใหม่ครับเวลาเราจะคบใครสักคนอุปสรรคภายนอกมีผลมากไหมพี่หรือว่าอยู่ที่คนที่เราคบแค่นั้น
ก็มันต้องโดยรวมด้วยค่ะอย่างเช่นแบบครอบครัวเราก็สำคัญคนรอบข้างเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะ